สวัสดีครับน้องๆก็วันนี้ก็มาพบกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ ที่ ยี่สิบ นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งเป็นนะครับทางเสรีนิยม อนุรักษ์นิยมนะครับ และอุดมการณ์ ฟาสซิสต์นะครับ นี่คืออุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ อ่ะ อุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ คืออะไรครับ คือลักษณะทั่วไปนะครับ ลักษณะทั่วไปของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ ตามความหมายของอาจารย์ลิขิตนะครับธีระเวคินนะครับ อุดมอุดมการณ์ทางการเมืองหมายถึงนะครับ ลัทธิทางการเมืองที่อธิบายความเป็นมาของระบบสังคมมนุษย์ในอดีตนะครับ สภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต นะครับ วางแนวทางการประพฤติปฏิบัติสำหรับสมาชิกในปัจจุบันนะครับ และสำหรับ <coughs> การบรรลุความมุ่งหวังของอนาคตนะครับ พร้อมทั้งความหมายของแก่ชีวิตกับความประพฤติความสัมพันธ์ที่มนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ และระบบสังคมทั้งมวลนะครับ อันนี้น้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่พี่จะสรุปให้ว่าเป็นการนะครับเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อ แนวนะครับ แนวปฏิบัติ แนวประพฤติของมนุษย์นะครับ ที่มีต่อปัจจุบันและในอนาคตนะครับ แนวความประพฤติของมนุษย์นั่นเอง นะ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็จะเป็น ในเชิงของ อย่างเช่นนะครับ จะอธิบายเข้าใจคืออุดมการณ์เดี๋ยวจะอธิบายในสไลด์ต่อไปเลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาที่ประโยชน์ก่อนนะครับ ประโยชน์ของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ <coughs> เพื่อการปกครองและรวมกลุ่มคนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์ในการชักจูงคนให้เสียสละเพื่อเป้าหมายร่วม หรือกล่าวว่าเป็นทำเพื่ออุดมการณ์นะครับ แล้วก็เพื่อประโยชน์ในการขยายอำนาจของรัฐนะครับ <coughs> ทั้งนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อการปกครองและรวมกลุ่มเข้าไว้ด้วยกัน คือถ้าเรามีแบบประพฤตินะครับ มองอนาคตไว้ด้วยกันแล้วนะครับ ก็เราก็จะมารวมกลุ่มกันนะครับ เหมือนว่าเหมือนเป็นสหกรณ์หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ ถ้ามีเป้าหมายร่วมกันแล้วเขาก็จะมารวมกลุ่มกัน เอ่ออย่างเช่นน้องเนี่ยนะครับ ก็เหมือนอุดมการณ์นะครับ ว่าจะต้องการสอบเข้าคณะ รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ให้ได้นะครับ ก็มารวมกลุ่มกันติวกับพี่ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่การประพฤติคือเหมือนอ่านหนังสือในปัจจุบัน แล้วก็มุ่งเป้าไปอนาคตคือการสอบและเกิดการการสอบติดนะครับ นี่ก็คือการ รวมกลุ่มคนเข้าไว้ด้วยกันอ่ะแล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับอันที่สองคือเพื่อเป็นประโยชน์ในการชักจูงคนให้เสียสละเพื่อเป้าหมายร่วมนะครับ และกล่าวว่าทำเพื่ออุดมการณ์นะครับ การที่น้องเรียนรัฐศาสตร์ ติวกับพี่เนี่ย น้องก็ทำเพื่ออุดมการณ์น้องนะครับ คืออุดมการณ์ที่จะต้องการสอบเข้ารัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ให้ได้นะครับ นี่คืออุดมการณ์อุดมการณ์ก็เหมือนความหวังนะครับ ความมุ่งหวัง สิ่งที่อยู่ในอนาคตนะครับ นี่ก็โอเคนี่ก็สรุปง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเอ่อมันก็จะเริ่มนะครับ ความมุ่งหวังในอนาคตนั้นจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันด้วยนะครับ แล้วก็ในอดีตด้วย ในอดีตน้องอ่านหนังสือหรือเปล่า ปัจจุบันน้องอ่านหนังสือหรือเปล่า แล้วความมุ่งหวังจะสำเร็จหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตปัจจุบันน้องทำได้ขนาดไหนนะครับ นี่ก็คืออุดมการณ์ที่จะต้องควบคู่กันไปทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ อันนี้ชักจูงให้เสียสละเพื่อเป้าหมายกล่าวถึงเพื่อทำเพื่ออุดมการณ์อย่างเช่นคอมมิวนิสต์นะครับ ที่ นะที่อยู่เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์เนี่ย มีการ เข้าป่าไปแล้วต่อสู้กับทหารนะครับ ต่อสู้กับภาครัฐบาลนะครับ ยังมีคำกล่าวกล่าวว่านะครับ ตาย อย่างมีอุดมการณ์นะครับ ดีกว่าอยู่แบบไม่มีอุดมการณ์นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือการปลูกฝังนะครับ เสียสละเพื่อเป้าหมายร่วมนะครับ คือต้องการให้ได้มาซึ่งการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ เพื่อประโยชน์ในการขยายอำนาจรัฐนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นอุดมการณ์ประชาธิปไตยนะครับ ก็จะมีการรณรงค์กันนะครับ ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ในการทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ ก็ถ้ามี คนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ก็จะได้นะครับ ชี้ให้เห็นว่านะครับ คนมีส่วนร่วมทางการเมืองมากเท่านั้น แล้วก็จะเป็นการขยายฐานอำนาจรัฐนะครับ โดยการที่ เอ่อทำให้ผู้คนนะครับ มีความรับผิดชอบต่อการเมือง แล้วก็ใส่ใจในระบบการเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ เน้นนะครับอำนาจรัฐนะครับ อันนี้อุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ ที่เน้นอำนาจรัฐนะครับ มีอะไรบ้างครับ มีเสรีนิยมนะครับ มีอนุรักษ์นิยมนะครับ มีอุดมการณ์ฟาสซิสต์นะครับ แต่อุดมการณ์นะครับ ที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ มีทุนนิยมนะครับ สังคมนิยม แล้วก็คอมมิวนิสต์นะครับ น้องต้องแยกกันดีนะครับ มีทั้งเน้นด้านการเมืองนะครับ เสรีนิยม อนุรักษ์นิยม และอุดมการณ์ฟาสซิสต์ เน้นเศรษฐกิจนะครับ ทุนนิยม สังคมนิยม และคอมมิวนิสต์นะครับ จำไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลงลึกเลยนะครับ เสรีนิยมนะครับ อันนี้เน้นด้านการเมืองนะครับ และอำนาจรัฐนะครับ ความหมายนะครับ ความเชื่อการยอมรับในหลักการนะครับ แนวโน้มนโยบายและวิธีการใดๆที่มุ่งไปสู่การรักษาและเพิ่มพูนเสรีภาพของบุคคลให้กว้างขวางมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ และการแสวงหาความสุขนะครับ หลักการสำคัญนะครับ คุณค่า กับการแสดงความคิดเห็นโดยเสรีนะครับ เสรีภาพในการแสดงความแสดงออกนะครับ ซึ่งบุคลิกภาพของบุคคลเป็นสิ่งที่มีความหมายและสำคัญอย่างยิ่งนะครับ อุดมการณ์เสรีนิยมนะครับ เราจะเห็นได้จากการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ นี่ก็คือมันเสรีมากนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเป็นต้นนะครับ เสรีภาพนะครับ ในการแสดงออกของบุคคลนะครับ เป็นประโยชน์ต่อ ตัวรัฐเองนะครับ ต่อตนเองและรัฐนะครับ สถาบันรักษาสถาบันต่างๆที่ปกป้องคุ้มครองและเพิ่มพูนการแสดงออกอย่างเสรีนะครับเชื่อถือและยึดมั่นในเสรีภาพนะครับไม่ยอมให้มีการใช้อำนาจโดยปราศจากการควบคุมนะครับต้องการให้บุคคลหลุดพ้นจากการใช้อำนาจตามอำเภอใจของผู้นำนะครับอันนี้ก็มีความหมายในตัวมันอยู่แล้วนะครับ ก็เสรีนิยมนะครับจะ ก็ ไม่ต้องทราบก็ได้นะครับคือ ถ้าน้องรู้ว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยน้องสามารถคิดขึ้นมาเองว่าหลักการประชาธิปไตยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนต้องมีเสรีภาพนะครับต้องมีการ ใช้อำนาจนะครับ ต้องไม่ยอมให้ใช้อำนาจโดยปราศจากการควบคุมนะครับแน่นอนนะครับถ้ามีคนมาใช้อำนาจตามอำเภอใจนะครับแล้วมีกฎหมายมารองรับเนี่ยแล้วเขามากดขี่ข่มเหงเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะร้องเรียนแล้วก็ เขาก็จะไม่มีสิทธิ์มาทำอย่าง อย่าง แบบนี้กับเราได้นะครับนี่ก็คือเสรีนิยมนะครับค่ายเสรีนิยมนั่นเองก็คืออยู่ที่ไหนครับสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องการให้มีการควบคุมทางสังคมการเมืองนะครับในลักษณะที่ไม่ใช่เรื่องของบุคคลนะครับมักเป็นปัจเจกนิยมนะครับและพหุนิยมด้วยนะครับปัจเจกนิยมก็คือทั้งเป็นเสรีนิยมแบบบุคคลและก็แบบส่วนร่วมนะครับ ยึดหลักกฎธรรมชาตินะครับแบบมนุษย์นะครับต้องการนะครับมีความต้องการกินอยู่นะครับแบบ มีความต้องมีรักโลภโกรธหลงนะครับมนุษย์ต้องได้สิ่งนั้นนะครับก็ยึดหลักแบบนี้นะครับคือไม่ได้บอกว่ามนุษย์ต้องนะครับ ไม่ให้มีความโลภเลยอะไรประมาณนี้แบบ สังคมนิยมที่เราจะกล่าวต่อไปเนี่ยบางครั้งแล้วมันก็จะฝืนธรรมชาติมนุษย์เกินไปนะครับดังนั้นแล้วเสรีนิยมจึงยึดหลักธรรมชาตินะครับจุดหมายปลายทางของเสรีนิยมนะครับต้องการให้มีเสรีภาพนะครับในลักษณะที่เป็นสิ่งที่อำนวยประโยชน์ได้นะครับและสามารถปฏิบัติได้นะครับต้องการเสริมสร้างให้บุคคลได้รับโอกาสและมีความสามารถที่จะแสดงออกนะครับไม่ต้องการให้มีการแทรกแซงโดยรัฐนะครับการขยายสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสในการในการร่วมกันปกครองนะครับอันนี้ ก็ดูดูไว้นะครับเพราะว่าอาจจะมีประโยชน์ในการเขียนตอบอัตนัยนะครับ ก็หลักการประชาธิปไตยดีๆนี่เองนะครับในหนังสือ หนึ่งหนึ่ง พี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะมีบอกไว้อ่ะ พี เอส หนึ่งศูนย์สาม นะครับโอเค โอเคนะครับ สรุปแนวคิดสำคัญของอุดมการณ์นิยมนะครับเสรีภาพนะครับส่วนบุคคลนะครับรัฐหรือประชาชนคนอื่นหรือคนอื่นจะมาละเมิดไม่ได้นะครับเหมือนตัวน้องเองนะครับมีเสรีภาพที่จะ กระทำการอย่างนู้นอย่างนี้กินข้าวจานนี้นะครับ จะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะเรียนตรงนี้นะครับน้องก็สามารถจะทำได้นะครับไม่มีใครมากะเกณฑ์น้องได้ว่าน้องห้ามไปหรือน้องห้ามทำนะครับทัศนคติที่ดีต่อธรรมชาติมนุษย์นะครับนี่ก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับรักโลภโกรธหลงทุกคนย่อมมีนะครับแล้วก็ มนุษย์นะครับเป็นสัตว์สังคมนะครับที่ต้องการรวมกลุ่มกันอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเปิดช่องให้ทำได้นะครับแต่ต้องทำภายใต้อยู่ในกรอบศีลธรรมและกฎหมายนะครับนี่ก็จะเปิดโอกาสให้สักหน่อยเกี่ยวกับเสรีนิยมนะครับเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์นะครับให้ความสำคัญในการใช้เหตุผลนะครับแน่นอนนะครับก็มีกฎหมายนะครับเป็นที่ยอมรับของทุกคนนะครับ ใครผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับไม่ใช่ว่าไม่ผิดแล้วจะให้จะเป็นแพ้จะให้เป็นแพ้รับบาปนะครับหรือว่าทำไม่ทำไม่ผิดนะครับแต่ว่าแค่ผู้นำไม่พอใจก็จะโดนลงโทษแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นแล้วผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับเหตุผลมีอย่างไรก็ว่าไปเช่นนั้นนะครับ ก็นี่ก็คือหลักเสรีนิยมนะครับ สนับสนุนการพัฒนาองค์กรความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับและเชื่อมั่นในการเพิ่มพูนความรู้ในการใช้เหตุผลเพื่อการพัฒนานะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเสรีนิยมนะครับจะเน้นนะครับในด้านการศึกษานะครับจะมีการศึกษาภาคบังคับบ้างอย่างเช่นสิบปีสิบห้าปีสิบสองปีประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ให้เน้นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเน้นการอุตสาหกรรมนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างเช่นดูสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับ นะ แล้วก็เน้นถึงความเท่าเทียมกันนะครับความเท่าเทียมทางด้านโอกาสนะครับนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับเชื่อในความเป็นสากลของอุดมการณ์ของตนนะครับ รัฐนะครับต้องปกป้องปกปักนะครับรักษาเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับก็แน่นอนนะครับรัฐต้องมีหน้าที่ปกป้องรักษาเสรีภาพนะครับในการทำบังคับใช้กฎหมายหรือว่ามีตำรวจไว้ก็ต้องเอ่อคอยดูว่าใครมารังแกคนไหนบ้าง ใน ขออภัยครับใครมารังแกประชาชนภายในรัฐบ้างนะครับก็นี่นะครับก็ตำรวจก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาสันติราษฎร์นะครับก็มีไว้นะครับเพื่อในการปกป้องนะครับและรวมถึงกฎหมายด้วยนะครับ สนับสนุนการค้าเสรีนะครับต่อต้านการค้าผูกขาดนะครับก็รัฐนะครับก็จะเสรีนิยมนี้ก็จะอิงไปในระบบในทุนนิยมและส่วนใหญ่นะครับทุนนิยมคืออะไรเดี๋ยวก็จะได้รู้กันในช่วงต่อไปนะครับ สนับสนุนนะครับเสรีนิยมต่อต้านการผูกขาดในที่นี้ก็คือต่อต้านนะครับไม่ไม่ให้ มีเอกชนรายใดรายหนึ่งเนี่ยหรือรัฐนะครับหรือองค์กรของรัฐเนี่ยมาผูกขาดในการซื้อนะครับอย่างเช่นการขายเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่บริษัทนี้จะต้องขายเพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะให้บริษัทอื่นมาแข่งขันได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับในด้านราคานะครับ จะต้องแข่งขันทางด้านราคาและทำให้ผู้บริโภคผู้บริโภคนะครับ มีสิทธิ์เลือกซื้อเลือกหาในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองได้นะครับนี่ก็คือเสรีนิยมนะครับ ข้อสังเกตนะครับเสรีนิยมเกื้อกูลนะครับระบอบประชาธิปไตยนะครับเนี่ยพี่พยายามเน้นเสมอนะครับเสรีนิยมนะครับสอดคล้องกับหลักธรรมชาติมนุษย์นะครับนี่ก็เรารู้อยู่แล้วนะครับเสรีนิยมนะครับแบบสุดโต่งนะครับไม่น่าจะเหมาะสมกับยุคในปัจจุบันนะครับแบบว่าแข่งขันกันเกินไปหรือว่า เอ่อให้เสรีภาพนะครับไม่ว่าใครจะไปทำอะไรใครอะไรประมาณนี้นะครับแบบสุดโต่งนะครับอย่างเช่นน้องนะครับไปเอ่อไป ดู ไป มาโรงเรียนสายนะครับ แล้วก็อ้างกับครูว่านะครับ ฉันนะครับมีสิทธิ์ที่จะมาโรงเรียนสายได้นะครับ เพราะว่าเอ่อเสมันเป็นเสรีภาพของฉันเองนะครับ แล้วแต่ฉันจะมาโรงเรียน กี่โมงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องมีควบคุมด้วยนะครับ เสรีนิยมนะครับ ในความดีของมนุษย์นะครับ ไม่เป็นความจริงเสมอไปนะครับ เสรีนิยมแนวใหม่นะครับ ย่อมให้รัฐเข้ามามีบทบาทอย่างจำกัดนะครับ อันนี้ก็ต้องมีอย่างจำกัดก็คือต้องมีกฎหมาย หรือว่าต้องมีกฎมาควบคุมด้วยนั่นเองนะครับ ในเรื่องของเสรีนิยมนะครับ ในความดีของมนุษย์นะครับ ซึ่งไม่เป็นความจริงเสมอไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ การที่มนุษย์นะครับ บางคนนะครับ ที่อาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ช่วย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 เหลือเป็นอย่างมากนะครับ แต่บางครั้งแล้วนะครับ ในการช่วยเหลือบางอย่างเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่า ช่วยในสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าช่วยในสิ่งที่ผิดนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าความดีในการช่วยเหลือนั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นช่วยเขานะครับ รอบนะครับส่งยาบ้านะครับ โดยที่ตัวเองไม่ต้องรับตังค์เลยนะครับ นี่ก็เขาก็คิดว่าในใจส่วนหนึ่งก็บอกว่าเป็นความดีนะครับ แต่ว่ามันผิดศีลธรรมนะครับ หรือผิดกฎหมายนะครับ ในการขนส่งสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นแล้ว บางครั้งความดีกับความจริงนะครับ ความดีของมนุษย์ก็ไม่เป็นความจริงเสมอไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ